สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยุสคานั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะฮะวันนี้ผมมีรถกระบะนะฮะหน้าหมูป่ามาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวกระบะ revo ตัวเตี้ยนั่นเองนะฮะเป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เลขไมล์สามหมื่นห้าพันกว่าโลนะครับนะต้องบอกว่าเป็นรถปีใหม่ด้วยไมล์น้อยด้วย warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับนะตัวนี้จะเป็นรถปีสองพันยี่สิบสองนะครับจดทะเบียนใช้งานปีสองพันยี่สิบสามนะครับก็ warranty ศูนย์ครับหนึ่ง ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ ซื้อกับผมนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับสำหรับใครที่หาอยู่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับสี่ประตูคันนี้สวยมากเดิมๆนะฮะ สองจุดสี่ Entry Z Edition Cab โฟร์ นะครับเกียร์แมนนวลนะครับค่าตัวอยู่ที่นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับใครที่สนใจนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันตามมาครับผม อ่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเลยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo คันนี้อย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าตัวนี้เป็นตัวเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวโฉมหน้าหมูป่าแล้วนะครับปียี่สิบสองจดทะเบียนใช้งานปีสองพันยี่สิบสามนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับนะอ่านะครับบอกได้เลยว่ารถนะครับรุ่นนี้นะครับ อึดถึกทนนะฮะบอกได้เลยว่านะครับ นะดินยุบยังเอาเขาไม่ลงเลยนะครับนี่เลยนะฮะรุ่นนี้เลยนะฮะนะใครที่ได้ดูนะข่าวที่ผ่านมานะครับตัวนี้คือแข็งแกร่ง ถึกทนจริงนะครับนะอ่ะไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นฮาโลเจนนะครับผม นี่เลยนะฮะ ไฟหน้าใสๆนะครับตัวรถได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะสีประตูนะครับกระจังหน้านะฮะสีดำนะครับ เป็นโนแบ็กตัดกับตัวสีโครเมียมนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะการันตี body เลย นะครับนะซื้อรถกับผมมั่นใจได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินด้วยถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีทุกอย่างค่าใช้จ่ายนะฮะค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการค่าต่างๆนะครับนะนี่เลยนะฮะตัวรถบางๆนะครับล้อแม็กนะครับได้เป็นสีเทาเงานะฮะยาง Bridgestone นะครับนะยาง Bridgestone ด้วยล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะคันนี้ นะดอกยางสวยๆยางปียี่สิบสองนะครับกระจก นะสีเดียวกับตัวรถมีหูช้างที่เป็นสีดำด้านนะครับนะลายน้ำโตโยต้าอยู่มีไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยดูดูทรงนะฮะทรงสวย นะฮะทรงสวยมากตัวนี้นะฮะคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ด้านในเนี่ยประตูนะฮะเม็ดอาร์ตชัดเจน sealer เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจนะครับปียี่สิบสองเดือนตุลานะครับตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับ นี่เลยนะฮะ นะสวยๆเลยตัวรถคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับมี cool box มาให้นะครับมีนะฮะเอกสารคู่มือต่างๆอยู่ครบ นะครับเกียร์ manual หก speed โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode จอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับภายในเนี่ยแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับคุณลูกค้า นะคันนี้คือ นะครับถ้าเครดิตดีนะครับมาดูรถจัดไฟแนนซ์นะครับรับรถกลับบ้านได้เลยพรม diamond cut ติดมาให้แล้วนะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ สวยๆนะครับผม นี่นะฮะ liner ต่างๆดูนะครับ สวยๆเลยแค่ซุงแค่ซีต่างๆนะครับ เดิม บางนะฮะนี่ไฟท้ายไม่มีแตกรายงานนะครับไฟเบรกตัวที่สามนะครับ แบบนี้เลย liner แท้โตโยต้านะครับช่วงล่างนะครับ ชัดเจน นะฮะมาดูรถได้นะฮะมาดูรถได้เลยนะครับการันตีนะฮะกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่นะฮะ เลขไมล์สามหมื่นห้านะ นะอันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะ นี่สตาร์ทชึ่งเลยนะฮะขับดีมากนะฮะขับดีมากนะครับ อึดถึกทนนะครับใครที่สนใจนะฮะต้องจัดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ห้องเครื่องนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับเบรก เอ บี เอส ห้องเครื่องนี่แบบโหสวย นี่ท่อท่อของนิโตะนะ เห็นไหมนิโตะนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับดูนะฮะ โอ้ mark โรงงานอยู่ครบนะฮะข้างลงข้างหน้าต่างๆเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆอยู่สภาพเดิมคันนี้นะบอกได้เลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ประมาณ สองแสน นะฮะนี่เลยใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ เสรีไทยหกสิบสี่นะครับมีนบุรี นะครับอยู่ท้ายซอยเปิดทุกวันลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ นะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ